ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมซ่อนแอบ
จะร้อยแล้ว ไม่เกี่ยว
ปวดหลังมากทุกคน ไม่กล้ายื่นออกไปเยอะ
หาไม่เจอสักทีให้เขาใช้เวลาหาในคนไป
โดนขัง
ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมซ่อนแอบในบ้านของผมเองในช่วงที่โควิด สิบเก้า นี้อยู่กติกาง่ายๆนะก็แค่แอบในบ้านหลังนี้คือพูดตรงๆว่าบ้านผมก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมโหฬารขนาดนั้นนะแต่ว่ามันไม่มีอะไรจะทำในช่วงโควิดนี้แล้วผมก็ไม่ได้จะทำอะไรแล้วก็น่าเบื่อมากรู้ไหมก็ต้องอยู่แต่ในบ้านแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยกินข้าวก็กินได้แต่อะไรก็ไม่รู้ ก็นั่นแหละครับเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะครับในบ้านของผมนะครับไม่ใช่ดิมันก็บ้านทุกคนนี่นะโอเคขอเชิญคนที่จะเล่นเข้ามาหน่อยสวัสดีครับผมชื่อหนูโอเคทุกคนสองคนนี้ครับจะมาเล่นซ่อนแอบชื่ออะไรบอกดิ
ชื่อบีม ชื่อบีมค่ะ
เออให้มันดูเป็นผู้หญิงไงชื่ออะไร
ชื่อโบมครับ
บทลงโทษคือเอาน้ำเย็นราดแล้วกันเดี๋ยวไปโอนน้อยออกกันก่อนไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะโอนน้อยออกกันก่อนนะครับมาเอามือมาถ้าใครไม่เหมือนคนอื่นก็ก็ไม่เป็นเอาคนที่เดี๋ยวคนสุดท้ายอ่ะหนึ่งโอนน้อยออกน้อยออกน้อยออกชุบชุบชุบเอ๊ะ พี่บูมเป็นนะครับผม
คราวนี้ผมเป็นนะครับ
นับนับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะพร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปแอบกันเลยปะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ทุกคนรีบแอบทุกคนรีบแอบกัน อยู่นี่อยู่นี่อยู่คนละที่อยู่คนละที่ ไปแอบตรงไหน
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
ทุกคนมันไม่มีที่ไหนให้ผมแอบแล้วผมตัวใหญ่มาก
แอบไปไหนดีแม่
แปด สามเก้า สี่สิบ
ทุกคนว่าในผ้าม่านมันจะมันจะเนียนไหม ใน ผ้าม่านเนี้ยไม่น่า work นะทุกคนผมว่าน่าจะน่าจะโดนก่อนคนแรกเลย
แอบไม่ได้อีกแอบไม่ได้ ไปข้างบนดีกว่าค่ะ
หกสอง หกสาม หกสี่
บีมบีมมาล็อกให้หน่อยเร็วๆมาล็อกให้หน่อย เฮ้ยทุกคนเจอที่แอบแล้ว
เฮ้ยต้องมันล็อกให้อีก
เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง
ดูสภาพตรงนี้แล้วกัน โอ๊ยเด็กหล่น
เจอทุกคนได้ที่แอบแล้วครับนั่งยองๆอยู่ตรงนี้
เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง
อุ้ยมืดตึบเลยทุกคน
เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย ไปกันเลยครับผม เราไปเริ่มหากันเลยดีกว่า
ครับจะมีใครมาเห็นหรือเปล่า
เข้าบ้านกันก่อนละกัน อ่า อยู่ไหมครับ รายการอยู่ไหมครับ มาแล้ว
ตึบ ไม่เห็นหน้าเลย ร้อนด้วย
คือทุกคนตอนแรกอะผมกะจะออกไปทางนู้น ตรงระเบียงอะทุกคนแต่ผมไม่กล้า
ที่นี่หรือเปล่าไม่มี นี่ ร่องประตูก็ไม่มี
ร้อนสุดๆโอ้ยเหงื่อแตก อยากเป็นคนหามากเลยไม่ได้เป็นคนหา
ตอนนี้ก็รอนะทุกคนว่าจะมีใครมาเจอผมหรือเปล่า
ในตู้นี้ ก็ไม่มี มาครับน้องบีกับพี่บิวไปไหน ดีๆก็ไม่มีข้างบนนะเปล่า
แต่พูดจริงนะตะกี้ผมปิดใช่ไหมแล้วผมก็ล็อกกลับไปเหมือนเดิมนะมันคงไม่คิดหรอกว่าเอ้ยออกไปแล้วจะล็อกได้ไงคงไม่มีคนหรอกขอให้คิดอย่างนี้นะ
เราไปดูข้างนอกกันก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดเขาออกไปเขาไม่มีใครล็อกประตู ไม่มีห้องน้ำก็ไม่มี อ๋อเจอแล้ว อ๋อเจอแล้ว ดูน้องก็ไม่เก็บผ้าผ้าบูดี้ดันก็ไม่เก็บ ใจน้องวีม น้องวีมเจอแล้วเจอหา
ดีใจจังเลย
ดูพี่บิวอันนี้พี่บิวอาจารย์เอเอาไม่มี เราเจอแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยที่นี่ อยู่ไหมครับใต้นี้อ่ะไม่มีเจอแล้ว หลังผ้าม่าน เฮ้ยก็ไม่มีฮะ
กำลังหากันอยู่นะไม่กล้ายื่นออกไปเยอะ
ข้างนอกข้างนอกถ้าที่นี่ไม่อยู่ ที่นี่ไม่มี หาไม่เจอสักทีข้างในนั้น น่าจะไม่มีที่นี่ล่ะอ้าวมีมีแมว
ปวดหลังมากทุกคน ปวดหลัง
ใจ ในนั้นแน่ๆ ไม่มี ไม่มีครับลูกข้างบนไม่มี อยู่ไหนกันนะ ข้างบนเครื่องซักผ้าโดยให้น้องบีมปิดประตูให้
บอกแล้วผมโหดสุด
เฮ้ยไม่จริง อ่า
แกะหนึ่งตัว แกะสองตัว แกะสี่ตัว มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ทำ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 เจอแล้วครับ มุกเดิมกันที่มึงเคยใช้เลย
รออยู่สิบนาทีกว่าทุกคนหาตรงไหนวะ
ตรงนู้นไง
แล้วไม่เข้ามาในนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดเขาออกไปเขาไม่มีใครล็อกประตู
โอเคทุกคนครับตอนนี้คนที่โดนหาเจอก็ต้องเป็นคนเป็นนะครับเดี๋ยวเราไปแอบกันเหมือนเดิมทุกคนไป
หนึ่งสองสามสี่
แอบไปที่ที่ไม่มีใครรู้ดีกว่าทุกคนในนี้ไม่น่าจะมีใครรู้นะ ผมว่าน่าจะเนียนนะทุกคน ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผ้าปิดหัว
ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก
ไปแอบไหนดี จะร้อยแล้ว แอบนี่ก่อนแล้วกันรอให้น้องบีมเดินเข้าบ้าน ถ้าเกิดน้องบีมเดินมานี่เราก็จะเดินไปนู่นนะโอเคปะ
แปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเก้าหนึ่งร้อย หาแล้วนะ
บีมมาแล้ว
เราจะหาในครัวก่อน
เสื้อเกี่ยว
จะมีไหมนะอันแน่อ่ะไม่มีในนี้ก็ไม่มี
ใช้เวลาหาในครัว แกก็ใช้เวลาหาในครัวไป
ในครัวก็น่าจะไม่มีนะหน้าบ้านตรงนี้ดีกว่าหลังบ้านเฮ้ยในนี้อาจจะมีนะ ไม่มี
ล็อกประตู
เฮ้ยอย่าล็อกดิ
ล็อกประตูแล้ว ล็อกประตูต้องเข้ามาไม่ใช่
แม่ เปิดประตูให้หน่อยโดนขัง
ล็อกประตู เปิดประตูคนหนึ่ง
ข้างบนหาข้างบน
แอบในนี้ละกัน
เฮ้ย ออกมา
ไม่เชื่อหรอกเปิดประตูไว้อย่างนี้
เปิดประตูคนหนึ่ง
อันนี้ แกล้งเราแน่ๆ ถึง เว้ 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 เจอพี่บูมแล้วพี่บิวด้วย
ทำไมตอนแรกไม่เห็นน่ะ อ้าวผมบอกแล้วว่าเนียนเป็นไงล่ะบอกแล้วมุกกางเกงจะได้ผลก็แอบอยู่ใช่ไหมอยู่ดีมันดึงออกเฉยเลย
มีคนมาล็อกประตู
โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมแม่ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับกดไลค์ไม่ถึงสิบไลค์นะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำอีกกดติดตามผมด้วยนะครับตอนนี้ผ่านสามสิบห้า sub แล้วขอบคุณมากทุกคน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนครับเมื่อกี้ผมเกือบลืมต้องลงโทษคนแพ้ก่อนนะครับซึ่งผมลืมไปว่าเกมซ่อนแอบไม่มีคนแพ้เพราะว่ามันจะวัดกันยังไงเอาวิธีง่ายที่สุดเดี๋ยวเราจะมาโอนน้อยออกกันนะครับว่าใครจะโดนโอนน้อยอันนี้เปลี่ยนนะใครออกคนแรกคนนั้นโดนเลยโอนน้อยออกออกออก
พี่บี
จุ่มอะไรไม่เอาหน้าจุ่มลาดไปทั้งตัวเลย
โอ้โหแล้ว ตอนไหนแล้ว
เอาหัวเอาหัวเอาหัว เอ้ยโดนไปโดนไป